อ้าวนะครับ มีคำถามถามมาจาก เอฟ ซี YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย นะซึ่งดูแล้ว เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับดาวเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง นะนะครับผมจะพยายามคัดเอาคำถามที่มีประโยชน์ น่าสนใจนี่แหละมาตอบทุกท่านนะ คำถามนี้เขาถามว่า เออทำไม ทำไมชาวลัคนาราศีสิงห์ ความรักเหมือนจะดีเหมือนจะอะไรว่าเหมือนจะโดน <laughs> นะครับแต่มักจะมีอันพลัดพรากหรือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน แสดงว่าคนถามนี่ก็ต้องเป็นลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่กับคู่ไม่ค่อยได้อยู่กับแฟนนั่นแหละท่าทางนะเนี่ยถามกันมาเยอะมากนี่ทยอยทยอยตอบนะครับ อืมคำถามเยอะจริงๆนะตอนนี้ YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยก็ เอ่อทะลุหนึ่งร้อยล้านวิวไปแล้วนะ เอ่อลัคนาราศีสิงห์ผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ดาวเอ่อชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเขามีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือน แล้วดาวราหูณตอนนี้ไปครองอยู่ในภพลอยกลางฟ้าแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิจ องศาก็มีอ่อนกำลังอยู่บ้าง ผมให้คำนิยามง่ายๆนะไม่ต้องไปฟังอะไรให้สับสนมากอ่ะ ชาวสิงห์ที่มีคู่อยู่แล้วที่มีคู่อยู่แล้วนะ มักจะไม่ค่อยได้เจอกัน มักจะต้องพลัดพรากกันไม่ค่อยได้เจอกัน ยกตัวอย่างเช่นคู่ทำงานอยู่ที่หนึ่งเราอยู่อีกที่หนึ่ง หรือยิ่งไปกว่านั้นคือคู่อาจจะอยู่ทางไกลไปเลยก็ได้ทำให้เขากับเราไม่ค่อยได้เจอกันส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น อธิบายความต่อไปอธิบายความต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสดเนี่ยเขาถามกันมาเยอะแยะมากเลยของชาวสิงห์ว่า มีโอกาสจะพบรักพบคู่ไหมผมตอบให้ฟังแบบนี้ สำหรับดาวราหูดาวเจ้าเรือนคู่ครองที่ไปลอยกลางฟ้า นี่ภพที่สิบนะ
แฟน YouTube ซินแสหมิงที่น่ารักทุกท่านวันนี้เรามาพบกันช่วงเช้าๆเลยนะครับ คุณอะไรนะบอกว่าดีใจ
เดี๋ยวนะอ้าวมันมันดังขึ้นมาเฉยๆงงงง
ว่าแสงนะครับ แสงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไม่เป็นไร
นะ <laughs> จู่ๆก็ดังขึ้นมาเฉยๆ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสด นะมีเกณฑ์ที่จะพบรักพบคู่ จากโลกโซเชียลอืมเพราะว่าราหูไปลอยอยู่ในภพที่สิบราหูคือเงา ไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ ผมนี่เก็บสถิติเก็บเรื่องดวงดาวมาเยอะมากนะราหูนี่ก็เกี่ยวกับโซเชียลด้วยเป็นเงา นะราหูก็ยังเกี่ยวกับวงการบันเทิงด้วยนั้นไอ้คนลัคนาราศีสิงห์ก็มีโอกาสจะพบรักพบคู่จากโลกโซเชียล นะเป็นไปได้สูงมากตามดาวแล้วก็ยิ่งในช่วงนี้ เดี๋ยววันที่สามดาวศุกร์ย้าย วันที่สี่ดาวอังคารดาวพุธย้าย ก็เป็นอะไรที่สนับสนุนได้ชัดเจนขึ้นไปอีกว่าลัคนาราศีสิงห์จะพบรักจากโซเชียลแต่ตัวที่เด่นที่สุด นะที่จะ confirm ว่าคุณจะพบคู่หรือพบคนรักเนี่ย จากโซเชียลเนี่ยหรือมีหรือคุณหรือว่าคุณจะมีคนรักเนี่ย คือดาวพฤหัสที่ไปเล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่นั่นเองดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนคู่ครองที่เขาเรียกว่าเรือนปัตตานีนะครับก็ขอให้โชคดีล่ะสวัสดี
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล